สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะคุณครูแวว วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากพลาดชมคลิปของคุณครูแล้วล่ะก็ ให้กดติดตามไว้ที่ช่องศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนวัดตาลด้วยนะคะ หรือถ้าอยากชมคลิปย้อนหลังก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ให้คุณพ่อคุณแม่เข้าไปที่แอป YouTube แล้วกดที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่าอะไรคะครูแวว
ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนวัดตาลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แค่นั้นเองคลิปทั้งหมดที่คุณครูลงไว้นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เด็กๆได้เลือกชมทั้งหมดเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้หน่วยกินดีอยู่ดีมีสุขกันนะคะ และเพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น คุณครูก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ชื่อเรื่องมีอยู่ว่า หนูนิดจะไม่ทำอีกแล้ว ในช่วงปิดเทอมคุณพ่อต้องออกไปทำงานทุกวัน หนูนิดก็ได้แต่อยู่กับคุณแม่ที่บ้าน ได้เวลาทานข้าวแล้วจ้าหนูนิด อย่าลืมล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะลูก
ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวค่อยล้างมือดีกว่า อี ทำไมกับข้าวถึงมีแต่ผักล่ะคะ หนูนิดไม่ชอบเลย หนูนิดอยากกินลูกอม อยากกินขนมมากกว่าค่ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะลูก ถ้าหนูนิดไม่อยากปวดท้อง ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และทานให้ครบ5หมู่นะจ๊ะ
หนูนิดขอรับประทานแค่ข้าวเปล่าอย่างเดียวได้ไหมคะ แล้วหนูนิดจะขอออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆค่ะ
ว่าแล้วหนูนิดก็วิ่งออกไปเล่นกับเพื่อนๆ
กลับมาแล้วค่ะ
ไปเล่นมาเหนื่อยๆ เหงื่อออกเยอะเลยดูสิ ผมเผ้ารุงรังไปหมด หนูนิดไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะลูก
หนูนิดเหนื่อย หนูนิดขอไปนอนพักก่อนนะคะคุณแม่
และแล้วหนูนิดก็ได้เผลอหลับไปจนถึงเช้ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง
โอ๊ย ทำไมคันจังเลยเนี่ย คันทั้งหัว คันทั้งตัว คันไปหมดแล้วอะค่ะคุณแม่ค่ะ
อ้าว เป็นอะไรไปลูก เนี่ยเห็นไหม เพราะหนูไม่ยอมอาบน้ำไงจ๊ะ มามา เดี๋ยวแม่จะพาไปอาบน้ำแปรงฟันนะ
ว้า สบายตัวจังเลยค่ะ หนูนิดไม่คันหัว ไม่คันตัว แต่ว่าตอนนี้หนูนิดหิวแล้วอะค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูนิดอยากทานไข่ดาวจังค่ะ
และแล้วมื้อเที่ยงคุณแม่ก็เดินไปตามหนูนิดไปทานข้าว ได้เวลาทานข้าวแล้วจ้ะลูก อ้าว หนูนิดเป็นอะไรไปลูก ทำไมนอนตัวงออย่างนั้นล่ะ
หนูปวดท้องจังเลยค่ะคุณแม่ หนูอึไม่ออกด้วย ไม่ได้อึมา2 วันแล้วค่ะ
โอ้ยแย่จังเลย เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปหาหมอนะจ๊ะ แม่ก็ได้พาหนูนิดไปหาหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอได้ให้ยามารับประทานและให้กลับมาพักผ่อนที่บ้านได้ อย่างที่คุณหมอบอก ถ้าหนูรู้จักล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร เวลารับประทานอาหารก็ทานให้ครบ5หมู่ เช่นผักผลไม้ และเนื้อสัตว์ต่างๆ หนูก็จะไม่ปวดท้อง และท้องของหนูก็จะไม่ผูก ขับถ่ายง่าย ขับถ่ายทุกวัน และที่สำคัญหลังรับประทานอาหาร ต้องแปรงฟันให้สะอาดทุกครั้ง หรืออย่างน้อย แปรงเช้าและก่อนนอน นะจ๊ะลูกจ๋า
ค่ะ คุณแม่ หนูนิดเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้หนูนิดจะเชื่อฟังคำที่คุณแม่และคุณหมอบอกนะคะ หนูนิดจะไม่ดื้อ หนูนิดจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง เชื่อว่าเด็กๆจะต้องรู้แน่ๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากไปหาหมอเหมือนหนูนิด เด็กๆจะต้องปฏิบัติตัวในการรับประทานอาหารให้ถูกสุขนิสัยนะคะ รับประทานผักผลไม้ด้วย และที่สำคัญขับถ่ายให้เป็นเวลาก่อนรับประทานอาหาร ให้ล้างมือและหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยเช่นกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลย เด็กๆคะ เวลาไปเล่นที่ไหนมา เนื้อตัวสกปรกใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องอาบน้ำสระผมให้ตัวหอมๆ แปรงฟันให้สะอาดก่อนที่จะเข้านอนนะคะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแนนและคุณครูแวว ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะคะเด็กๆ หากว่าเด็กๆคิดถึงกันแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดรับชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย